ค่ะ วันนี้วันเสาร์นะคะ ทำลาบคั่วอีกแล้ว <chuckles> ก็คือวันนี้จะไปหาเพื่อนไง แล้วก็ ก็เลยว่า เออ ทำ วันนั้นเห็นเพื่อนแบบ เฮ้ย อยากกิน อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยว่า เออ เดี๋ยวจะทำไปฝากเพื่อนด้วย แล้วบ้านเพื่อนครอบครัวใหญ่ก็กินหมดนี่แหละ ตอนนี้ก็คือกำลังจะคั่วให้มันแห้งนะคะ มันมีน้ำออกมาไง วันนี้ไม่ได้ใส่ไส้เพราะว่าเมื่อวานไปตลาดแล้วปรากฏว่าวันหยุดมั้งไส้หมดเลย ไม่มีเจ้าไหนขายสักเจ้า ก็เลยเอาหัวใจใส่แทน แล้วก็หัวใจอะปกติถ้าไปซื้อใช่ไหมเขาจะหั่นบางบาง เป่าทีก็แทบปลิวแล้ว แต่ว่า <chuckles> นี่ค่ะ ลาบคั่วของพี่ปุ๋ยนี่ เอ่อ หัวใจชิ้น ชิ้นใหญ่โตมาก เราเป็นพวกหัวใจโต <chuckles> ก็เลยใส่ชิ้นโตๆเข้าไปนี่ น่ากินไหม นี่คั่วให้แห้งอีกนิดนึงก็น่าจะได้ละ ไม่ได้อาบน้ำ แล้วก็ออกไปข้างนอก โอเค เดี๋ยวนะ ลองชิมนิดนึงสิ ชิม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  อือหือ คือมีความพอดีมากอะ ก็คือพริกลาบเนี่ยนะ ทำง่ายง่าย แล้วก็เติมเข้าไปครับ เติมน้ำปลาเข้าไปนิดเดียว ได้เลย ใช้ได้เลย ไม่ต้องเติมอะไรมาก โอเค เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีวันเสาร์ค่ะ